มุมบ้านลานสวน EP นี้จะชวนคุณๆมาขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการปักชำแบบควบแน่น การขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่น เป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งที่ง่าย สะดวก แต่มีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลา ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆ แทบไม่ต้องการการดูแลเอาใจใส่อะไรเป็นพิเศษ หลังจากการปักชำก็แค่ตั้งทิ้งเอาไว้ รอวันที่รากงอกเท่านั้นเอง สำหรับเกษตรกรมืออาชีพคงรู้จักวิธีการปักชำแบบควบแน่นกันดีอยู่แล้ว แต่สำหรับคนรักต้นไม้ทั่วๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งมือใหม่หัดปลูก อาจจะยังไม่รู้จักวิธีการขยายพันธุ์แบบนี้ดีพอ การขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการปักชำแบบควบแน่นนี้ เบื้องต้นควรทำในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง เพื่อเอื้อต่อกระบวนการสร้างเซลล์รากของพืชอันประกอบด้วย กระบวนการแรกเป็นกระบวนการสร้างเซลล์ราก คือการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มเซลล์เก่าที่พัฒนามาเป็นเซลล์เนื้อเยื่อและเซลล์รากของพืช กระบวนการที่2เป็นกระบวนการแบ่งเซลล์ เป็นการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงจากเซลล์เนื้อเยื่อในขั้นตอนแรก โดยกลุ่มเซลล์จะมีการแบ่งตัวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกระบวนการสุดท้ายคือการที่เซลล์ของพืชเจริญเติบโตและพัฒนาเป็นเนื้อเยื่อบริเวณโคนกิ่ง จนเกิดเป็นรากใหม่ ที่พร้อมจะดูดน้ำและสารอาหารไปเลี้ยงต้นต่อไปได้ปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้การขยายพันธุ์แบบควบแน่นนี้ได้ผลในอัตราที่สูง ก็คือความชื้นที่เหมาะสม เพื่อช่วยให้กิ่งชำออกรากได้เร็วขึ้น และหากรากงอกเร็ว กิ่งชำก็จะยิ่งฟื้นตัวและเติบโตได้เร็วตามขึ้นมาด้วย ในทางกลับกัน หากรากงอกช้า น้ำที่กิ่งชำคายออกมาทางใบในแต่ละวัน ก็จะค่อยๆหมดไป ทำให้ใบเหลืองทิ้งใบและแห้งตายในที่สุด การปักชำแบบควบแน่นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้กิ่งที่มีใบติดมาด้วย เพราะใบของพืชก็จะมีส่วนสำคัญ ในการทำให้กระบวนการเจริญเติบโตจะยังคงดำเนินต่อไปได้ แม้ว่าจะไม่มีรากดูดสารอาหารเลี้ยงลำต้น แต่แน่นอนว่าเมื่อมีใบก็จะเกิดการคายน้ำของพืชตามมาด้วยเช่นกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราควรลิดใบออกจากกิ่งชำและตัดใบที่เหลือออกครึ่งหนึ่งเพื่อลดการคายน้ำ อุณหภูมิของสภาพแวดล้อมก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญในการปักชำแบบควบแน่น เนื่องจากในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูง ก็จะกระตุ้นให้พืชแตกใบขึ้นก่อนที่จะแตกราก ทำให้น้ำในกิ่งชำถูกนำไปเลี้ยงใบใหม่จนแห้งตายได้ แต่ในทางกลับกันก็พบว่า หากอุณหภูมิของวัสดุที่ใช้ปักชำสูงกว่าอุณหภูมิของบรรยากาศโดยรอบ ก็จะช่วยกระตุ้นให้กิ่งชำออกรากได้ดีขึ้น ดังนั้นการใช้ภาชนะหรือกระถางสีเข้ม ก็จะส่งผลต่อการแตกรากใหม่ของกิ่งชำได้ด้วยเช่นกัน EP นี้ทางช่องก็จะมาสาธิตการปักชำแบบควบแน่น ให้เห็นกันชัดๆทีละขั้นตอน เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อให้คุณได้นำเอาไปทดลองขยายพันธุ์พืชที่บ้านกัน เริ่มต้นด้วยการเตรียมอุปกรณ์ประกอบด้วย กิ่งชำ ควรเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป ใช้กรรไกรคม ตัดปลายเฉียงแบบปากฉลาม ลิดใบออกให้เหลือติดกิ่งเพียงเล็กน้อย จากนั้นตัดใบที่เหลือออกครึ่งหนึ่งเพื่อลดการคายน้ำ กระถางสำหรับชำ กระถางหรือภาชนะที่ใช้ให้พิจารณาตามขนาดของกิ่งชำ กระถางที่ใหญ่จนเกินไปจะสะสมความชื้นมาก และอาจทำให้เกิดเชื้อราและรากเน่าได้ สำหรับการสาธิตนี้จะชำลงในกระถางขนาดเล็ก และนำไปอบในแก้วพลาสติกอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ง่ายต่อการย้ายปลูกเมื่อกิ่งชำออกรากดีแล้ว ทั้งนี้อาจใช้ภาชนะใสในการปักชำเพื่อที่จะสามารถสังเกตเห็นรากได้ชัดเจนและง่ายขึ้น ถุงพลาสติกหรือฝาสำหรับครอบปิด ในกรณีที่เป็นกิ่งชำขนาดยาว ไม่สามารถชำในแก้วพลาสติกได้ ให้ชำลงในกระถางและใช้ถุงพลาสติกใสมาครอบกิ่งชำ และใช้เชือกรัดที่ปากกระถางไม่ให้อากาศเข้ากรรไกรหรือมีดสำหรับตัดกิ่ง ดินที่ใช้ควรมีความชื้นประมาณ 60% คือมีลักษณะร่วนชื้นแต่ไม่แฉะ ไม่ควรใช้ดินที่ชื้นหรือแฉะจนเกินไป เพราะจะทำให้กิ่งชำเน่าก่อนที่รากจะงอกได้ และไม่ควรใส่ปุ๋ยลงไปในดินในขั้นตอนนี้ เพราะพืชจะยังไม่มีรากดูดซึม การใส่ปุ๋ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ยคอก นอกจากจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆต่อพืชแล้ว ยังอาจทำให้เกิดเชื้อราในดินตามมาได้เช่นกัน ขั้นตอนในการปักชำ เตรียมดินใส่ภาชนะที่จะใช้ปักชำ รดน้ำพอชื้น ถ้าลองกำแล้วดินเป็นก้อนไม่แตกก็แสดงว่าใช้ได้ นำดินใส่ภาชนะสำหรับปักชำให้เต็ม กดอัดดินให้แน่น จากนั้นใช้ไม้ปักลงดินเพื่อทำเป็นหลุมเล็กๆสำหรับปักกิ่งชำตามลงไป ใช้กรรไกรหรือมีดคมๆตัดกิ่งพันธุ์ ระวังอย่าให้เปลือกของกิ่งชำฉีก หากกิ่งพันธุ์มีหนาม ควรตัดหนามออกให้หมดเพื่อป้องกันไม่ให้หนามแทงถุงและอากาศเข้าได้ นำกิ่งชำปักลงในดินที่เตรียมเอาไว้ ขั้นตอนนี้ถ้ามีน้ำยาเร่งราก ก็ให้นำกิ่งชำจุ่มน้ำยาก่อนนำไปปักลงดิน จากนั้นกดดินรอบๆโคนกิ่ง ให้แน่นไม่ให้กิ่งชำโยกได้ นำกิ่งชำไปอบในภาชนะที่มีฝาปิดสนิทหรือถุงพลาสติกใส แล้วนำไปเก็บไว้ในที่ร่ม 15-20 วัน แล้วแต่ชนิดของพืชที่นำมาชำ เมื่อพบว่ากิ่งชำมีรากเดินสมบูรณ์ดี ให้เปิดปากถุงในช่วงเย็นเพื่อป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์ โดยเริ่มจากเปิดให้อากาศเข้าได้ประมาณ 30-50% ตั้งเอาไว้ในจุดเดิมเป็นเวลา 3 วัน วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 ให้เปิดปากถุงออก 100% เมื่อครบ 7 วันจึงค่อยนำถุงออก และนำกิ่งชำไปไว้ในสภาพแวดล้อมเดิมเพื่อปรับสภาพ เมื่อกิ่งชำเริ่มแข็งแรงและเติบโตดีแล้ว จึงนำไปปลูกลงดินหรือเปลี่ยนเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้น ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ